วายวาย <laughs> เย้ยวาย ฮิวกูฮิวกูฮิวกูก่อนฮิวกูก่อนกดฮิวกูก่อน เออ ไป อ่ะเดี๋ยวอ่ะยืนสแกนเลยอ่ะ อย่ายิงดิคนจะออกกล้อง <laughs> ยิงไปโดนหัวเสียงไงวายไหนมี วาย มาแน่3 2 1ยัง ขอโทษ <laughs> อ้าวสวย
นี่อะตอนเมื่อกี้อูไม่แบกเลย
มา มีคนรัด รัดแน่นๆรัดแน่นมาก
ใครเดินกูกระโดดเอา
ว้าย อย่ากูกำลังตายอยู่กูอยู่กูที
What?
ว้าย
มันได้ยินแล้ว
เลน่าไปไหนแล้ววะเลน่า
ว้าย
I got the spike. I got the spike.
สวย ว้าย ชานั่นแน่
เก็บได้เก็บได้อูเก็บอูเก็บ
มาอยู่ขวาขวามี เอื้อเก็บหน้ามึง ได้กูขอได้ไหม
ได้ได้ได้
ว้าย มีตัวตาชิวไม่ใช่ตาชิวตาก้าไอ้ตาชิวตาก้าตาเหี้ยอะไรก็ได้อยู่ตรงหน้ากู เมียนตีว่ะเนี่ย
Get out of my way.
อ้าวโทษที
กูไม่กูเล็งหุ่นอยู่
อ๋อตาย
You're dead.
A few moments later.
Give me those.
สวย สวย
โอ้มีอีกมีอีก เป็นอีกอยู่ตรงนี้
One enemy remaining.
เอากูจะเอ็ดตาชิว
ก็กูมันอยู่ตรงหน้ากูกูก็อยากจะได้ฆ่าสักตัวหนึ่งอ่ะ
อยากได้ฆ่าสักตัวเออวะ
One enemy remaining.
ว้าย เออจะไปทำไม
Reloading.
โทษทีครับผมแบดบอย <laughs> ก็ติดประโยคนี้เลยสัตว์
ติดจากไหน
หนังเลยนี่ไงอะไรนะ
หนังไก่
ใช่อร่อยมากเลยก็ถ้าไปทอดนะ ไหว โทษทีกับผมมันแน่อ้าว ว้าย
Defenders win.
Let's make this quick, bro.
เว
I got things
เร็วๆนะหมอเดี๋ยวจะหาว่าผมมารังแก
แฝงเร็วๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมมันจะรังแกหมอ
อะไร
ไอ้นี่ไงเรื่องอะไรวะ
เรื่องของกูปะวะ
เออ
ก็กูนึกชื่อเรื่องไม่ออกอ่ะเคยดูแต่นึกชื่อไม่ออกเข้าใจไหม
ว้าย
ใจเขากูไม่รู้
อย่าลังเข้า ช่วยกูด้วย
กลางกลางกลางขวา
ว้ายกล้าช่วยกูด้วยกล้าช่วยกูกล้ากูแฟดนี่แน่ไงแฟดกูยังเท่เลย
เฮ้ยมีคนหาเพนให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเปิดฟางเสียงเสียงเปิดฟาง ว้าย ช่วยกูด้วยกล้า
มาอู่เริ่มที่ตัวไหนดี
เริ่มที่คราวนี้เริ่มที่คิวจอยแล้ว
จำจีมะเขือปอกแอกกะเคาะหน้าแว่นพายเรือออกแอกอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำที่วัดเอากระจกมาที่ไหนมาส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องคู่
ไม่นะ
กูรู้ว่ามันยิงไปแล้วมันแตกเลยเด้งกลับ
เข้ามาสักทีไอ้เวน
Spike planted.
โอ้ กูเสียแฟดไป3ลูกเพื่อพวกมึงเนี่ยนะโคตรกาก
เฮ้ยกูยิง
กูสาใช้แฟดถ่วงเวลาให้มันไม่กล้าเข้า ก็อยากให้มันเข้าจะได้
ไม่กูโดนไฟ ขวางอยู่
ไม่อ้าง
โดนไฟขวาง
ไม่
กูมาจากบี
ไฟกูด้วย
บีเอเว
ไม่
ไม่เหี้ย
ไม่ ว้าย มึงช่วยกูด้วยกูตายแน่
เดินตรงไหน
อยู่
เออ
เทปปืนเทปปืนตาชิว
เอาเลยได้ชิวเอาได้เอาได้มึงวาง เฮ้ยได้ชิวกลับเลย
เฮ้ย
ได้อยู่เอาไปเลยนี่
ชิวอยู่ site ล่างอยู่ใน site เลยตัวเนี้ยใน site เลยแบบ site มุมอร่อยหรือเปล่าเช็คอีกที ชิวไม่ทันแล้ว หมายถึงว่านี่ให้รีบไปกู้ไม่ให้รีบหนีไอเวน
ไม่ทัน
แล้ว
แล้วเนี่ย
อะไรนะโอ้มึงพูดอะไร
กระจอก
กระจอก
มันเป็นคำรวมระหว่างคำว่ากระจอกกับก้าเป็น
กล้าจอก
ก้าจอกไง
แต่กล้าหล่อเท่แค่นั้นแหละ
ตายแหน่
ที่เสียงมิดมันคือเจอตรง
พอจะได้แต่ว่าตายแน่
โอ้มึงต้องหล่อเท่แล้วตอนนี้ต้องโชว์
<laughs> Yeah, boy.
เก็บสี่
เฮ้ย เกือบก่อนเกือบนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย เฮ้ยขวาโอเมน
เจ็บ
อ้าวไม่โอ เมน
That's three.
2,000 years later.
แอะ
ก่อนเธอมันดัน
ใช่พี่ตายนะ
มันดันจริงด้วยว่ะ
More the merrier. I'm out of juice.
เอาว่ะ ดูหมดเลย
ไปเลยน้อง
นี่ดีสนุกสนุก
ตามน้องไปตามน้องไป
Found you.
One enemy remaining.
ไอ้ก้าเกาะกูไอ้ก้า ก้ากดซื้อเกาะให้กูเลย
โอ้โหกูรอแฟดอยู่
เฮ้ย
Hawk out.
ไม่ใช่แฟดกู
อ๋อโอเคโอเคโทษ